สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ไดร์สตอรี่ กับผมไดก่อนจะไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่าเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง ไดร์สตอรี่ ด้วยนะครับ ถ้ากดไลค์กดติดตามเรียบร้อยแล้ว ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าได้เลย
เงาหญิงจากกระจกศาลเจ้า หิมะตกโปรยปรายลงมาบนหลังคาบ้านไม้เก่าแก่ ที่ตั้งอยู่บนเชิงเขาลึกในชนบทของญี่ปุ่น ความเงียบสงัดของหมู่บ้านที่เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก มีเพียงเสียงลมหนาวที่พัดผ่านต้นสน และเสียงไม้แห้มหักเปาะดังเป็นระยะ ชาวบ้านที่นี่อาศัยกันน้อยเต็มที บ้านส่วนใหญ่ปิดทิ้งร้าง บางหลังก็ทรุดโทรมจนแทบเหลือเพียงโครงไม้เก่า แต่สิ่งที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ คือศาลเจ้าโบราณที่สร้างมานานกว่า100 ปี แม้ประตูไม้จะผุพังไปบ้าง แต่เสาโทริอิสีแดงหม่นยังคงยืนอยู่เงียบงันท่ามกลางหิมะ ว่ากันว่าศาลเจ้าแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปเพราะเหตุการณ์สยองเมื่อหลายสิบปีก่อน เรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่งที่ถูกขังตายในศาลเจ้า และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ในห้องบูชา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน เพราะมีคำเล่าลือว่า หากใครเผลอสบตากับหญิงสาวในกระจก เธอจะดึงคนผู้นั้นเข้าไปในโลกที่ไม่อาจหวนกลับ โยสุเกะ นักศึกษาไทยที่มาเรียนต่อญี่ปุ่น ได้ยินเรื่องเล่านี้จากเพื่อนร่วมชั้น เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับนัก กลับยิ่งสนใจอยากพิสูจน์ ความอยากรู้อยากเห็น พาเขาและเพื่อนอีก3 คน คือซาเอะ สาวญี่ปุ่นเจ้าของบ้านพักเก่าในหมู่บ้านนั้น ฮารุ เพื่อนร่วมคณะที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์อย่างเคร่งครัด และมินาโกะ สาวเงียบขรึมที่มักพูดเตือนเรื่องโชคลาง ทั้งหมดตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ถูกลืม การเดินทางไม่ง่ายเลย ถนนลื่นจากหิมะ และต้นไม้สูงทึบที่บดบังแสงตะวัน รถไฟสายเล็กหยุดสุดที่สถานีไม้เก่า ก่อนที่พวกเขาจะต้องเดินเท้าต่อเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงหมู่บ้าน ร่องรอยความร้างโรยตัวเต็มพื้นที่ บ้านที่หน้าต่างแตก ผนังถล่ม ลานว่างที่มีรอยหิมะทับถมหนาเกือบถึงเข่า ซาเอะพาพวกเขาเข้าพักในบ้านไม้เก่าของตระกูล เธอบอกว่าเป็นบ้านที่ยายทิ้งไว้ ไม่มีใครกล้าอยู่มานานแล้วเพราะเรื่องศาลเจ้า แต่สำหรับโยสุเกะ ทุกอย่างกลับน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เขาจุดตะเกียงน้ำมันเก่าส่องไปรอบบ้าน ฝุ่นจับหนา แต่บรรยากาศกลับทำให้หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังเข้าสู่โลกอีกใบ คืนนั้นเอง หลังจากดื่มสาเกอุ่นๆ และนั่งผิงไฟ ทั้งสี่คนนั่งฟังเสียงลมที่พัดลอดช่องไม้ เงาสะท้อนจากเปลวไฟบนผนังโยกไหว ประหนึ่งมีใครยืนอยู่ในความมืด ฮารุเริ่มเล่าเรื่องของหญิงสาวในกระจก เธอชื่ออาซาโกะ ว่ากันว่าเป็นลูกสาวคนใช้ที่ตกหลุมรักเจ้าเมือง แต่ความรักต้องห้ามทำให้เธอถูกจับขังไว้ในศาลเจ้าแห่งนั้น พวกเขาไม่ฆ่าเธอ แต่ปล่อยให้เธออดตายอยู่ในห้องบูชาที่มีเพียงกระจกบานนั้น เสียงแตกเปรี้ยๆของไม้ในกองไฟดังขึ้น พร้อมสายลมที่พัดกระจกหน้าต่างสั่นโยน โยสุเกะหัวเราะบอกว่าเป็นเรื่องแต่งเกินจริง แต่สายตาของมินาโกะที่จ้องเขากลับไม่ใช่สายตาล้อเล่น อย่าพูดลบหลู่ เพราะบางทีเธออาจกำลังฟังอยู่ โยสุเกะไม่สนใจนัก เขานอนหลับไปด้วยความคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องไปพิสูจน์ศาลเจ้าด้วยตา แต่คืนนั้นเองเขาฝัน ฝันว่าตัวเองยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ เงาของเขาไม่เหมือนเงาปกติ ร่างนั้นหันหน้ามามองตรงๆ รอยยิ้มฉีกกว้างจนผิดรูป และเบื้องหลังเงาของเขา มีหญิงสาวผมยาวสวมกิโมโนเปื้อนเลือดยืนอยู่ เธอเอื้อมมือเย็นเฉียบออกมาจากกระจก ราวกับจะคว้าคอเขาลากเข้าไปข้างใน โยสุเกะสะดุ้งตื่น หอบหายใจแรง เหงื่อชุ่มแม้ห้องจะหนาวจัด เขาหันไปมองกระจกกรอบไม้ที่อยู่ข้างเตียง ภาพสะท้อนปรากฏเพียงความมืด แต่ในชั่ววินาทีสั้นๆ เขาเหมือนเห็นเงาของใครบางคนแอบยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่ในห้องมีเพียงเขาเพียงคนเดียว
เช้าวันถัดมา หิมะยังคงโปรยลงมาหนักกว่าเดิม ร่องรอยทางเดินแทบถูกปกคลุมจนไม่เห็น ซาเอะยื่นเสื้อกันหนาวหนาให้โยสึเกะกับเพื่อนๆ ก่อนจะชวนออกไปสำรวจศาลเจ้า ทุกคนต่างลังเล ยกเว้นโยสึเกะที่แทบจะเป็นคนแรกที่ก้าวออกไป เส้นทางขึ้นศาลเจ้าคดเคี้ยวผ่านต้นสนสูงใหญ่ เงาไม้เรียงรายบดบังแสง ทำให้ทางดูมืดกว่าปกติ แม้เป็นกลางวัน แต่บรรยากาศกลับเหมือนใกล้ค่ำ ลมหนาวพัดจนได้ยินเสียงครางโหยหวน ราวกับใครกำลังร้อง เมื่อเดินถึงเชิงบันไดหินเก่า เสาโทริอิสีแดงหม่นตั้งตระหง่าน เครือเถาวัลย์พันจนแทบกลืนหาย บันไดถูกหิมะจับเป็นก้อนน้ำแข็ง พวกเขาก้าวขึ้นไปอย่างทุลักทุเล ศาลเจ้าปรากฏตรงหน้า อาคารไม้เก่าเหมือนจะพังทลาย แต่สิ่งที่ดึงสายตาทุกคนคือ ห้องบูชาด้านใน ประตูเลื่อนเปิดอ้าไว้เล็กน้อย ราวกับเชื้อเชิญ โยสุเกะดันบานประตู มันส่งเสียงเอียดเบาๆ กลิ่นอับเก่าและฝุ่นคละคลุ้ง แต่สิ่งที่ตั้งอยู่กลางห้องคือ กระจกบานใหญ่ สูงเกือบ2 เมตร กรอบไม้แกะสลักลวดลายโบราณ แม้ผิวกระจกจะมีรอยร้าวแผ่เป็นเส้นใหญ่ แต่ยังสะท้อนภาพอย่างชัดเจน ฮารุก้าวถอยหลังแทบจะทันที ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่จะอยู่ตรงนี้ โยสึเกะยืนมองสะท้อนของตัวเองในกระจก เขาสบตากับตัวเอง แต่แปลกตรงที่แววตาของร่างในกระจกกลับไม่เหมือนเขา มันเย็นชาและว่างเปล่า เห็นไหม เหมือนมีอีกคนอยู่ข้างใน มินาโกะเอ่ยเบาๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ทันใดนั้น เสียงเหมือนเล็บขูดกระจกก็ดังขึ้นจากด้านใน ทุกคนชะงักตาค้าง รอยนิ้วมือยาวปรากฏเป็นทางบนผิวกระจก แม้ไม่มีใครแตะต้อง โยสุเกะยื่นมือไปแตะโดยไม่รู้ตัว ผิวกระจกกลับเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แต่สิ่งที่เขารู้สึกคือ แรงดึงบางอย่างเหมือนมีมืออีกข้างกำลังดึงเขาเข้าไป ซาเอะรีบคว้ามือโยสุเกะออกมา ร่างเขาล้มลงกระแทกพื้นพร้อมเสียงหอบหายใจแรง เธออยู่ในนั้น โยสุเกะพึมพำราวกับละเมอ คืนนั้นกลับมาที่บ้านพัก บรรยากาศเงียบจนผิดปกติ ทุกคนไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องที่เห็น แต่ในห้องกลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินไปเดินมา ทั้งที่ไม่มีใครลุกจากเสื่อ ซาเอะตัดสินใจเล่าเรื่องที่เธอเคยได้ยินจากยาย ว่ากันว่า ผู้หญิงคนนั้นอาซาโกะไม่ได้ตายอย่างสงบ เธอถูกปิดตายไว้กับกระจก เพื่อไม่ให้วิญญาณหนีออกมา ถ้ามีใครไปแตะต้องมันจะปลุกเธอขึ้นมาอีกครั้ง โยสึเกะนั่งนิ่ง แต่ในใจเขายังรู้สึกเหมือนมีกระจกซ้อนอยู่ในสายตา ไม่ว่าจะมองตรงไหน เขาก็เห็นแวบๆของผู้หญิงในกิโมโนเปื้อนเลือด เธอไม่ยืนอยู่ไกล เธอยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาลองหันกลับไปมอง แต่ห้องว่างเปล่า ทว่าในกระจกกรอบเล็กที่แขวนอยู่ตรงผนัง เงาของเธอกลับยืนอยู่ชัดเจน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาดำสนิท และริมฝีปากที่สยะยิ้มยาวเกินมนุษย์ เสียงกระซิบดังมาจากมุมห้อง พวกเธอ ปลุกฉันแล้ว พอเช้าวันต่อมา ฮารุหายตัวไป ไม่มีร่องรอยบนหิมะ ไม่มีรอยเปิดประตู ทุกอย่างเหมือนเขาไม่เคยมีตัวตน ซาเอะร้องไห้แทบขาดใจ มินาโกะได้แต่สวดมนต์ขอขมา โยสุเกะเดินไปอยู่ตรงหน้ากระจกบานเล็กในบ้าน เขาแทบหยุดหายใจ เพราะในนั้น สะท้อนภาพฮารุตกำลังถูกมือหญิงสาวนับสิบโอบรัด ดึงร่างเขาจมหายไปในเงาดำข้างหลัง เสียงกรีดร้องของฮารุดังก้องอยู่ในหัว แต่เมื่อหันกลับมาในโลกจริง กลับมีแต่ความเงียบ หิมะยังคงตกไม่หยุดตลอดทั้งวัน บรรยากาศในบ้านไม้เก่าหนักอึ้ง ราวกับมีหมอกดำคลุมอยู่ ทุกก้าวที่เดินไปมา เสียงพื้นไม้ดังเอียดอาด เหมือนกำลังบ่นโวยวายถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ซาเอะนั่งตัวสั่นริมเตาไฟ น้ำตาไหลไม่หยุด เธอพร่ำพูดว่า ฮารุ เขาหายไปได้ยังไง ประตูไม่เปิด รอยเท้าก็ไม่มี มินาโกะสวดมนต์ภาษาญี่ปุ่นโบราณ เสียงเบาและสั่นจนแทบฟังไม่ออก ขณะที่โยสุธิเดินวนไปมาเหมือนคนไร้สติ
เขายังเห็นภาพสะท้อนในกระจกอยู่เรื่อยๆ บางครั้งเป็นฮารุถูกลากไปในความมืด บางครั้งเป็นหญิงสาวผมยาวคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังซาเอะ ริมฝีปากเธอกระซิบขยับ แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา มีเพียงรอยยิ้มฉีกยาวที่กรีดไปจนถึงแก้ม อย่ามองกระจก มินาโกะหันมาพูดเสียงแข็งกับโยสุเกะ เธอต้องการให้เราสบตา ถ้าเธอได้สายตาของเราไป เธอจะเอาวิญญาณไปด้วย โยสุเกะพยายามเบือนหน้าหนี แต่ยิ่งหลีกเลี่ยงก็ยิ่งรู้สึกถึงแรงดึง เหมือนอะไรบางอย่างเรียกหาในใจ คืนนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นในโถงบ้าน คล้ายใครเดินลากชุดกิโมโนยาวบนพื้น ทุกคนลุกพรวด ซาเอะกำตะเกียงแน่น ส่วนโยสุเกะถือไฟฉายส่องไปตามทางเดิน แต่กลับเห็นเพียงเงาดำเคลื่อนไหวไปมาอยู่ตามกำแพง ทันใดนั้น ประตูห้องด้านหลังเปิดออกเอง เสียงเอียดดังลั่น ความมืดมิดข้างใน ราวกับเป็นหลุมลึกไร้ก้นบึง ซาเอะเกาะแขนโยสุเกะแน่น ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เงาร่างผู้หญิงค่อยๆก้าวออกมา ผมยาวคลุมหน้า กิโมโนเปื้อนเลือด ลากไปตามพื้น ทุกก้าวส่งเสียง ซ่า ซ่า ของผ้าเปียกชื้น โยสุเกะยกไฟฉายขึ้นส่อง แต่แสงกลับทะลุผ่านร่างนั้นไปเหมือนไม่มีตัวตน ทว่าอุณหภูมิรอบห้องกลับลดลงทันที ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอสีขาว ออกไป ออกไปสิ ซาเอะร้องไห้เสียงสั่น
ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าซีดเสียว ดวงตาดำสนิท และรอยยิ้มยาวฉีกกว้างจนถึงโหนกแก้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในหัวของทุกคน พวกเธอเข้ามาในเขตของฉันแล้ว ไฟฉายในมือโยสุเกะดับลงทันที บ้านทั้งหลังจมสู่ความมืดมิด มีเพียงเสียงหัวใจเต้นโครมครามของทุกคน เมื่อไฟตะเกียงจุดขึ้นอีกครั้ง มินาโกะหายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่บนเสื่อคือกระจกบานเล็กที่ไม่เคยมีมาก่อนในบ้านนี้ มันปรากฏขึ้นอย่างไร้ที่มา และในนั้นสะท้อนภาพมินาโกะกำลังเคาะกระจกอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากขยับซ้ำๆว่า ช่วยด้วย ปล่อยฉันออกไป ซาเอะกรีดร้องจนเสียงแตก เธอปาไฟตะเกียงใส่กระจก มันแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ แต่แทนที่จะหายไป กลับมีรอยแตกร้าวกระจายทั่วผนัง ราวกับผนังทั้งบ้านกลายเป็นกระจกแตกไปทั้งหมด เงาหญิงสาวในกิโมโนปรากฏซ้อนอยู่ในรอยแตกนับร้อย ดวงตานับร้อยจ้องเขม็งมา ทุกเงาเปิดปากยิ้มพร้อมกัน โยสุเกะกุมขมับ รู้สึกหัวแทบแตกด้วยเสียงกรีดร้องดังขึ้นซ้อนทับในหัวเขา เข้ามา เข้ามาอยู่กับฉันสิ
รุ่งเช้า บ้านทั้งหลังเงียบสงัดซาเอะนั่งกอดเข่าในมุมห้อง ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืน เธอกระซิบกับโยสุเกะเสียงแผ่ว เราต้องหนีก่อนที่มันจะเอาเราไปเหมือนฮารุกับมินาโกะ แต่โยสุเกะกลับไม่ตอบ เขายืนนิ่งมองหน้าต่างกระจกที่สะท้อนตัวเอง และเงาอีกคนที่ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเขา หญิงสาวในกิโมโนค่อยๆ วางมือลงบนบ่าของเขา รอยยิ้มฉีกยาวมากขึ้นเรื่อยๆ โยสุเกะได้ยินเสียงกระซิบในหัวอีกครั้ง หนีไปไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเงาอยู่กับเธอแล้ว หิมะตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทาง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกกลืนหายไปในม่านขาว ซาเอะกับโยสุเกะเก็บข้าวของอย่างลนลานตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เธออยากหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่เสียงลมที่หวีดหวิวกลับฟังเหมือนเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังสะท้อนตามมาไม่หยุด ทุกบานหน้าต่างในบ้านเต็มไปด้วยกระจกที่ปกติไม่เคยมีมาก่อน บางบานสะท้อนภาพห้องว่าง บางบานกลับสะท้อนภาพเพื่อนที่หายไปกำลังกรีดร้องเคาะกระจกอยู่ในนั้น โยสุเกะพยายามเบือนหน้าหนี แต่ทุกครั้งที่เขาหลับตา ภาพหญิงสาวในกิโมโนเปื้อนเลือด ยังคงติดอยู่ใต้เปลือกตา ราวกับเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งในสายตาเข้าไปแล้ว ถ้าเราจะหนี เราต้องทำลายศาลเจ้าซาเอะพูดเสียงสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ศาลเจ้า โยสุเกะหันขวับ ยายฉันเคยบอก ถ้ากระจกนั้นถูกทำลาย วิญญาณของเธอจะหมดฤทธิ์ แต่มันอันตราย เพราะคนที่ทำลายจะต้องแลกบางอย่างกลับมา
พวกเขาฝ่าหิมะกลับไปยังศาลเจ้าอีกครั้ง เสาโทริอิสีแดงถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งจนแทบไม่เห็นสีเดิม ประตูไม้เลื่อนส่งเสียงดังลั่นเหมือนกำลังหัวเราะเมื่อถูกเปิดออก ห้องบูชาเงียบสงัด แต่กระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางห้องกลับไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเคยเห็น เมื่อวานมันมีเพียงรอยร้าว แต่วันนี้ ผิวกระจกเต็มไปด้วยเงาหน้าเพื่อนทั้งสอง ฮารุและมินาโกะ ทั้งคู่ร้องไห้ ตะโกนขอความช่วยเหลือโดยไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาซาเอะหยิบค้อนหินจากมุมศาลเจ้า ยกขึ้นสูงเตรียมจะฟาดใส่กระจก แต่ก่อนที่เธอจะลงมือ เสียงหวีดแหลมก็ดังก้องไปทั่วห้อง เงาหญิงสาวในกิโมโนโผล่พรวดออกมาจากผิวกระจก แขนยาวผิดรูปคว้าเข้าที่คอซาเอะ ลากเธอเข้าไปใกล้ผิวกระจกอย่างแรง โยสุเกะพุ่งเข้าไปดึง เงานั้นหันมามองเขา ดวงตาดำสนิทเจาะทะลุเข้าในจิตใจ เสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นภาพตนเองกำลังยืนอยู่ในโลกอีกด้าน โลกที่เต็มไปด้วยกระจกนับร้อย เงาของคนมากมายติดอยู่ในนั้นเหมือนสัตว์ที่ถูกกักขัง เสียงกระซิบดังสะท้อนในหัว มาอยู่กับฉันสิ จะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป โยสุเกะกัดฟัน คว้าค้อนจากมือซาเอะ ตะโกนสุดเสียงก่อนฟาดลงใส่ผิวกระจก รอยแตกกระจายดังเพลง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังลั่นไปทั่วศาลเจ้า ร่างเงาบิดเกร็งก่อนจะหายวับเข้าไปพร้อมกับเศษกระจกที่แตกละเอียด ฮารุและมินาโกะที่สะท้อนอยู่ภายใน แตกสลายตามไปด้วย เหลือเพียงภาพว่างเปล่าซาเอะทรุดลงกับพื้น น้ำตาอาบแก้ม เธอพึมพำจบแล้วใช่ไหม พวกเขาเดินกลับบ้านในสภาพอิดโรย หิมะยังคงตกหนัก แต่บรรยากาศรอบตัวกลับดูเงียบสงบกว่าที่เคย ในคืนนั้น ทั้งสองนั่งเงียบอยู่ข้างกองไฟ ไร้คำพูดใดๆเพราะต่างอ่อนล้าจนพูดไม่ออก โยสุเกะจ้องเปลวไฟ พลันเงาของเขาที่สะท้อนอยู่ในตะเกียงน้ำมันข้างตัว กลับยิ้มขึ้นมาเอง ทั้งที่เขาไม่ได้ยิ้ม หัวใจโยสุเกะเต้นแรง เขาหันขวับไปมองกระจกกรอบเล็กตรงมุมห้อง ซึ่งเมื่อคืนเขาจำได้ว่ามันแตกไปแล้ว แต่ตอนนี้มันกลับอยู่ตรงนั้นอย่างสมบูรณ์ และในนั้นหญิงสาวในกิโมโนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขาอีกครั้ง ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ เธอทำลายกรง แต่ไม่ได้ทำลายฉัน โยสุเกะเบิกตากว้าง หายใจไม่ออก ขณะที่ไฟในเตาเริ่มดับลงทีละน้อย ห้องทั้งห้องกลับสะท้อนแสงสลัว เหมือนกำลังกลายเป็นห้องกระจกที่ไม่มีทางออก
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่านี้ถูกใจหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมจุดที่ต้องแก้ไขกันได้นะครับ ใครมีเรื่องเล่าดีๆ อยากแนะนำสามารถมาแชร์เรื่องเล่าได้ที่ FANPAGE daixstory ส่งเรื่องเล่าของคุณมาเป็นบทความยาวๆ แล้วทางเราจะคัดเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้ฟังในรายการนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ